ภาพที่ทำให้โลกต้องหยุดมอง วิคตอเรีย เคียร์ มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสี่ ในชุดไทยที่สวยงามจนเกินคำบรรยาย แต่คุณรู้ไหมว่าเธอมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่าภาพ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่คงพลาดไปเธอไม่ได้เพียงแค่สวยงาม แต่เธอยังมีจิตใจที่สวยงามไม่แพ้กันเช่นกัน หลังจากที่วิคตอเรีย เคียร์ walk out ออกจากการแข่งขัน มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอไม่ได้หยุดนิ่ง แต่เลือกที่จะแสดงให้โลกเห็นถึงความงามและวัฒนธรรมของประเทศไทย ผ่านการโพสต์ภาพในชุดไทยที่สวยงามอย่างล้ำค่าบนโซเชียลมีเดียของเธอ โดยเธอเขียนอธิบายว่า ภายใต้แสงสีทองของวัดในกรุงเทพประเทศไทย เผยให้เห็นถึงจิตวิญญาณของตน ดินแดนที่ความมีน้ำใจวัฒนธรรมและความสวยงามมาผสมผสานกันประโยคนี้ไม่ได้เพียงแค่เป็นการบรรยายภาพ แต่ยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพและความชื่นชมของเธอต่อวัฒนธรรมไทยอีกกฎฮอวอย แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องราวของวิคตอเรียไม่ได้เริ่มต้นจากการแข่งขันความงามเท่านั้น เธอเคยได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองในการประกวดมิสเดนมาร์ก สองพันยี่สิบเอ็ด และต่อมาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นมิสแกรนด์เดนมาร์กเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่อินโดนีเซีย ซึ่งเธอผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย แต่สิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นมากกว่านั่นคือการที่เธอทุ่มเทให้กับการสนับสนุนประเด็นทางสังคมต่างๆ เช่นโครงการสนับสนุนเยาวชนในสมาคมกีฬาในท้องถิ่น และทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในชุมชน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงจิตใจที่สวะยังงามและความมุ่งมั่นของเธอในการช่วยเหลือผู้อื่น แต่คุณคิดยังไง วิคตอเรีย เคียร์ควรถูกจำไว้เพียงแค่เป็นนักแสดงที่สวยงาม หรือเธอควรได้รับการยกย่องมากกว่านั้นสำหรับงานประชาสัมพันธ์และการสนับสนุนทางสังคมที่เธอทำ ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้